สวัสดีครับ คุณนาคนสวย ร้านไทยสแควร์ยินดีต้อนรับครับ Thank you.
ว้าว สวัสดีค่ะ คุณอาณา
สวัสดีจ้า
โอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณ ยายนา
อุ้ยเจ๊ เรียกเสียของหมดเลยดูสิเนี่ยอุตส่าห์ให้พี่เขาเรียกคุณ
ไม่แล้วเกิดอะไรวันนี้ทำไมผีเข้าอะไรทำไมแต่งสลูเลยอ่ะอ๋อ
โอ้ย
ที่บ้านถูกหวยเหรอ หรือว่ามีผอฝอเลี้ยงฝรั่งอะฝรั่งอะ
ไอ้ยาเจ๊ ไม่มีถ้ามีอย่างนั้นจริงๆก็ดีสิคะ
ไม่แล้วทำไมช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเต็มมืออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ถุงพวกนี้แบรนด์เนมของแท้เป๊ะเฉพาะแต่ถุงแต่ข้างในนี่ของอนาทั้งนั้นแหละเอามาใส่ทำงานให้เจ๊แหละ
โอ้ยนี่แยกรองเท้าถุงละข้างเสื้อโอ้ยจงกระเบนโอ้ยถือแยกถุงเอาลุกเหรอโอ้ย ยืนรออะไรอะ รีบไปเปลี่ยนชุดสิเดี๋ยวฉันหักตังค์นะ
โอ้ยแรง
นนนี่บอกฝรั่งเลยนะ Thai classical dance will begin soon.
โอเคครับเจ๊ Ladies and gentlemen, Thai classical dance will begin now.
Thank you ไม่คิดว่าจะได้เลยนะเนี่ยจริงๆ Oh, thank you very much.
You're welcome.
<laughs>
Nice scent.
Thank you. นี่ก็ไม่คิดว่าจะได้อีกเหมือนกัน ต่างมือค่ะคุณ โอ้ thank you ขอบคุณค่ะ รายสุดท้าย <laughs> เอ้าไม่ให้เหรอ เอา เซิร์งแล้วกัน <laughs> เอาน้องไม่ให้อีก ผีฟ้าเลยแล้วกัน ราผีฟ้าจ้า
พี่พี่มา
อะไรจอร์จ
แม่มาตามให้พี่ไปช่วยในครัว
เฮ้ยขอพี่ลาติปแป๊บนึงได้ปะ Thank you นานมากจ้า โอ้ย โอ้ยเทแกนี่ก็เหลือเกินแทนที่จะจ้างคนเพิ่ม ใครลาใครขายก็มาลงที่อนาคนเดียวเลยรู้เค็มไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห ตายแล้วขอบใจจ้าหนู โอ้ยเบาๆจ้าเบาๆโอ้ โอ้ยดีจ้าดีขอบใจจ้า ว้ายเจ๊
ว่าฉันเค็มเหรอ
โอ้ยเปล่าเจ๊ คือไอที่ผัดเนี่ยเค็มเค็มเจ๊เค็มมากเลย
กันล่อนจริงๆเลยนะนี่ผัดเสร็จแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนชุดเสิร์ฟต้องออกไปเสิร์ฟให้เรียบร้อยเข้าใจป่ะ
เจ๊ นี่ทั้งรำไทยทั้งทำครัวทั้งไปเสิร์ฟนี่เจ๊ไม่ให้หนูเป็นแคชเชียร์ด้วยเลยอะ
เออดีเดี๋ยวเสิร์ฟเสร็จแล้วไปดูที่แคชเชียร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะอุ้ยตายแล้วเจ๊ก็วุ่นวายเต็มที่เลยอะ
โอ้ นี่มาถึงเมืองนอกเมืองนามาเรียนแฟชั่นดีไซน์ใส่กลับไปนี่ไม่ได้ทำเสื้อผ้าเก่งหรอกทำกับข้าวนี่แหละเก่งโอ้ย
No, no. Where you going? Wait! I have something to tell you. Gary, Justin, Nathan, I love you! No! อุ้ย ไม่งอก็ได้ นี่ แกวาดรูปพัดอยู่เหรอ ไหนมาดูสิ เอามานี่ ปล่อย อุ้ย ตายแล้ว ตายมันรูปพัดทั้งนั้นเลยนี่
เบาสิ ได้ยิน
นี่แกชอบพัดเหรอ โอ้โห แอปซะเนียนเลยนะคบกันมาเป็นปีฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าแกชอบพัด ฮันแน่ ไม่ปฏิเสธด้วย จริงใช่ไหมเนี่ย แกยอมรับแล้วใช่ไหม
เออ คือเมย์ก็
ดูอะไรกันอยู่วะ
สมัยนี้นะคงไม่มีแล้วแหละเรื่องคลุมถุงชนนะเนอะ
มีสิก็บ้านฉันนี่ไง
ได้พบรักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย